สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทักทายผู้ชมทางบ้านอยู่ที่ตลาด Garden Center นะคะ Garden Center อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ตลาดนี้ตั้งอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกขาเข้านะคะ ตรงนี้เป็นอำเภอบางใหญ่ค่ะ ตลาดนี้อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณ 500 เมตรนะคะ วันนี้แลนแลนจะพาผู้ชมทางบ้านค่ะ มาอัปเดตไม้สวยๆที่ตลาดนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าตลาดแห่งนี้ค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดไม้ดอกนำเข้าตามฤดูกาลค่ะ ตลาดนี้ไม้ดอกสวยงามมากเลย ตลาดนี้นะคะเราขับรถเข้ามาเนี่ยขับรถเข้ามาเราก็จะเจอร้านขายต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลต่างๆนะคะ แล้วก็ขับเข้าไปด้านในนะ เดี๋ยวแลนจะถ่ายให้ชมนะ ด้านใน เป็นต้นไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่ไม้จัดสวนเยอะมากเลยด้านใน ไม้ต้นใหญ่ ๆนะคะ เนี่ยเข้าไปด้านในด้านแรกมาก็จะเป็นกระถาง เดี๋ยวจะพาเดินชมฝั่งนี้ก่อนนะคะ เดินให้สุดเลย จากริมถนนกาญจนาภิเษกสับปะรดสี อุ้ยสวยจังเลย โอ้ยสวยจังเลยดูสิ เนี่ย สับปะรดสีใส่ใบสัก นี่ก็สับปะรดสี สับปะรดสี วันนี้รถเยอะคนเยอะ วันหยุดคึกคักมากเดลี เดลีสีขาวสวยจังผู้ชม หน้าวัวดอกจิ๋วก็มี อันนี้จะมีบอนไซต้นเล็ก ๆ เห็นไหมคะ บอนไซต้นเล็ก ๆ ซื้อไปจัดกระถางเล็กๆสวยๆ แล้วมาดูร้านนี้ โอ้โห ตะลึงตะลาน ตะลึงตะลาน โอ้สวยจังเลย สวยมาก สวยมากมาย เจอเบล่า คริสต์มาสดูสิ ดอกสีส้ม ดอกสีส้ม อันนี้มีหลายสีนะคะ มีสีส้ม แล้วก็นี่มีสีชมพูอ่อน แล้วก็สีม่วง สีแดง สีส้มก็สวย เนี่ยเหมือนดอกไม้พลาสติกไหม เหมือนดอกไม้พลาสติกเลย ดูสิ สีสันดอกไม้สีดำยังมีเลยอะเบญจมาศปิงปองก็มีอันนี้ลูกค้าซื้อแล้ว สวยๆทั้งนั้นเลย ดูกุหลาบผู้ชมค่ะ แล้วดูนี่สิ สวยจัง สวยจังอ่ะดูนี่ ดูนี่ อันนี้เหมือนกล้วยไม้ดินน่ะดูสิคะ นี่ของแท้นะ ไม่ใช่ดอกไม้พลาสติกนะ ที่ถ่ายให้ชมอยู่นี่คือของแท้นะ ของจริงแท้แน่นอน ดูสิ นี่ดูผู้ชม ดอกไม้จริงนะคะ ไม่ใช่ดอกไม้พลาสติก แล้วดูกุหลาบด้านโน้นสิ ดูกุหลาบด้านโน้น เจอเบล่าก็มีหลายสีสดๆอ่ะ สวยไหมเดี๋ยวถ่ายให้ชมไกลๆนะ อันนี้คือดอกไม้จริง ทุกชนิดทุกต้นนะคะ ดอกไม้จริงนะ ไม่ใช่ดอกไม้พลาสติกนะ นี่กุหลาบ ด้านนู้นก็จะเป็นกุหลาบ เดี๋ยวแลนจะพาเดินฝั่งนี้ก่อนนะคะ ผู้ชม เดินฝั่งนี้ก่อน เดินชมฝั่งนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นร้านกระถางต้นไม้ นี่วันนี้คนเยอะรถเยอะค่ะ อันนี้ไม้ใบแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเดหลี เดหลีแคระแล้วก็หน้าวัว หน้าวัวก็มีหลายสีนะคะ หน้าวัวมีหลายสี มีดอกจิ๋วด้วย และด้านบนก็จะเป็นอโกนิมาสายพันธุ์ต่างๆ ใส่ใบสัก ยางอินเดีย คล้า ร้านนี้มีคล้า มีคล้า คล้าก็จะมีหลายสายพันธุ์ ไม้ใบ หน้าวัวดอกเล็ก อันนี้หน้าวัวดอกใหญ่ หน้าวัวดอกใหญ่ก็มีหลายสีเช่นเดียวกัน วาสนา
เท่าไหร่นี่80ใช่คู่150ใช้หลายต้นไหมคะ หลายต้นลดได้
ยางอินเดียใส่ใบสัก เสริมบารมี ต้นเสริมบารมีนี่กระดูกเขาสวย มีแคคตัส ร้านนี้จะเป็นแคคตัส ตลาดนี้ชื่อตลาด Garden Center นะคะผู้ชมค่ะ ร้านนี้ก็จะมีเฟิร์น มีเฟิร์นชนิดต่างๆ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ พรหมฤาษี อุ๊ยนี่อะไรอ่ะ อุ๊ยนี่ไม่เคยเจอ อันนี้แลนยังไม่เคยเจอนะคะไม่เป็นไม้ สายพันธุ์ใหม่ที่ผสมออกมาได้หรือเปล่าคะสวยมากเลยอะ สวยมาก นี่สวยมาก ตระกูลอโกนิมานะคะ อยู่ในตระกูลอโกนิมา สวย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 จริงๆผู้ชม สวยจริงๆ ตรงนี้จะเป็นพรม ฤาษี ร้านนี้ก็จะมีไม้จิ๋ว แล้วก็พรมญี่ปุ่น นี่ค่ะ มาดูกล้วยไม้ร้านนี้ค่ะกล้วยไม้สวยๆร้านนี้ค่ะ ดูกล้วยไม้ ตลาดนี้ก็มีครบเช่นเดียวกันนะคะ มีแปะราคาไหม เอื้องดอนมาลี250 บาท เอื้อง นี่ขึ้นชื่อว่าเอื้อง เป็นกล้วยไม้ สายพันธุ์หวายนะคะ กล้วยไม้สายพันธุ์หวาย ร้านนี้ก็เป็นหินเดี๋ยวเราจะเดินพาออกไปด้านนอกเลยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นเฟิร์นแล้วก็ เป็นกล้วยไม้ป่า มีหลายสายพันธุ์ เนี่ยเอาไปเกาะไม้ใหญ่บ้านเราเนาะ เห็นไหมคะสวยๆอย่างนั้นเลย อันนี้คือเฟิร์น เขาแต่งให้สวยมากเลยนะคะแล้วก็มีขอนไม้เกาะขอนไม้แล้วก็มีเฟิร์นเนี่ยนี่เห็นไหมคะ เขาจัดแต่งให้เรียบร้อยแล้ว เป็นกระถางกระเช้าแบบนี้ กล้วยไม้ก็เกาะกิ่งไม้ให้เรียบร้อย ร้านนี้ก็จะเป็นกระถางดินเผา กระถางดินเผาดูมีหลายไซส์หลายขนาด
งานปั้นยาก กว่าจะได้ 3-4 เดือนยังไม่ได้
กระถางต้นไม้มีหลายรูปแบบนะคะ
แล้วก็มีหัวเรา
ไม้แขวนนี่เห็นไหมคะไม้ต้นใหญ่ ด้านหลังเยอะนะคะไม้ต้นใหญ่ๆแบบนี้ด้านหลังเยอะเลย นี่ ดูเขาจัดเอาไว้สวยมากอ่ะ โอ้ยมาเดินมาตรงนี้เย็นจังเลยค่ะ น้ำตกเทียม น้ำตกดูเฟิร์นค่ะผู้ชม เนี่ย รับจัดสวนนะคะ เนี่ยเขารับจัดสวนนะ Garden Center นะคะ เนี่ยถนนที่เราเห็นอยู่นี่เป็นถนนกาญจนาภิเษกขาเข้านะคะ ขาเข้าที่จะตรงไปตลิ่งชัน เข้ากรุงเทพไปบางแค ก็ตลาดแห่งนี้นะคะ อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ 500 เมตร ถ้าคุณจะมาตลาดนี้นะคะ คุณมาจากเส้นสุพรรณบุรีใช่ไหมคะ คุณต้องวิ่งเส้นนอกนะ วิ่งคู่ขนาน ถ้าเขาไปวิ่งข้างในเนี่ย เข้าไม่ได้นะคะ ต้องออกมาวิ่งเส้นข้างนอก ถึงจะเข้าตลาดนี้ได้ นี่อากาเว่ไหม ตลาดนี้ชื่อว่าตลาดการ์เด้นเซ็นเตอร์ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยมา แต่บอกผู้ชมว่า อำเภอบางใหญ่เนี่ย ตลาดต้นไม้เยอะมาก ทั้งขาเข้าขาออกค่ะ ร้านนี้ ร้านแรกที่เราเข้ามานี้จะเป็นไม้แขวนนะคะ ไม้แขวนแล้วก็จะมีเนี่ย เขาเรียกต้นอะไรอะ สนอะไรคะ สน นี่ข้างบนจะเป็นไม้แขวนทั้งนั้นนะคะ ข้างบนเป็นไม้แขวน โอ้ย เดี๋ยวพามาดู ชวนชม สวยมากผู้ชม เนี่ยหน้าร้านมีอยู่2ต้น <laughs> นี่คือไฮไลท์เลย เดินออกมานี่จะพาผู้ชมมาชม ชวนชมต้นนี้ นี่สวยมากเลยอะ สวยสวยสวยเนี่ยเขามี2ต้นนะคะ มีคู่กันนะ มีคู่กันเนี่ย ออกดอกบานเต็มต้นเลยอ่ะ แล้วก็รุ่นต่อไปกำลังโผล่ขึ้นมาดอกตูมโผล่ขึ้นมา นี่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ พอเลี้ยวเข้ามา นี้จะเป็นร้านกาแฟ แล้วก็ตรงเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปข้างในสุดเลย ข้างในสุดเลย ไม้ต้นใหญ่ๆ รอคุณอยู่ด้านในนะ แล้วก็มีร้านต้นไม้หลายๆร้านนะคะ ที่รับจัดสวนแต่งสวนนะคะ คุณก็สามารถมาติดต่อได้ แวะมาชมได้ วันนี้เช่นเดิมค่ะ แลนๆมาถ่ายทำให้ผู้ชมทางบ้านชมเพื่อเป็นทางเลือก เวลาคุณมาตลาด มาซื้อต้นไม้ที่อำเภอบางใหญ่ คุณจะได้มีหลายๆตลาดเลือกซื้อ บางท่านที่ไม่เคยมาก็จะขับรถผ่าน เพราะว่าด้านนอกเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ แต่พอเข้ามาด้านในร้านต้นไม้เต็มเลย ถ้ามองข้างนอกถ้าคนไม่ใช่คนพื้นที่จะไม่ค่อยรู้ ว่าเป็นตลาดต้นไม้ ร้านนี้ก็กระถาง และรูปปั้นสวยๆแบบนี้ อันนี้กระถางต้นไม้นะคะเนี่ย อันนี้เป็นกระถางต้นไม้นะ ข้างในมีกระถางต้นไม้เป็นรูปปั้น สัตว์ต่างๆ น้องกระต่าย น้องหมา น้องแมวเต็มเลย อ๋อกระถางต้นไม้ รูปปั้น จัดสวน
200 400 650
มีกระถางสวยๆ กระถางสวยๆค่ะ กระถางสวยๆ นกฮูก นกเค้าแมว
200อันนี้200 300 400
แวะมาชมกันค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นไม้ด่าง ตระกูลเงินไหลก็มี ร้านนี้เป็นไม้ด่าง บุษราคัม ตลาดการ์เด้นเซ็นเตอร์ ปักหมุดมาได้เลยนะคะ อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ข้างบน ร่มรื่นอ่ะ มาเดินตลาดต้นไม้แล้วมันสดชื่น นี่ตระกูลอโกเนมา ด้านบนก็จะเป็นเขาฤาษีแขวน สวยๆ อโกเนมาสายพันธุ์ต่างๆ ไม้แขวน ถัดมาอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านไม้ดอก เอ๊ะ อันนี้อะไร ต้นอะไรคะเนี่ย แล้วก็จะมีกล้วยไม้ด้วยนะ ร้านนี้ผสมผสานเลยนะคะ มีกล้วยไม้ ยี่โถก็มี ยี่โถมี ยี่เข่งมีไม้สวยๆ อเมริกันบิวตี้ ดอกจิ๋วนิดเดียว เนี่ย กล้วยไม้ดิน เดี๋ยวนี้กล้วยไม้ดินก็พัฒนาออกมาได้สวยๆนะ ถ้าเป็นดั้งเดิมนะคะ ดอกจะเล็กๆไม่สวยนะ และตอนนี้สวยๆทั้งนั้น
ต้นไม้
ราชาวดี มังกรคาบแก้ว อันนี้มังกรคาบแก้ว และนี่ดูผู้ชม สวยๆนั้น สวยมาก สวยจริงๆ กระเทียม กระเทียมลำโพง กระเทียมลำโพง มีกลิ่นกระเทียม ร้านนี้เฟิร์นค่ะผู้ชม ร้านนี้จะเป็นเฟิร์น เฟิร์นทั้งนั้นเลย เฟิร์นสายพันธุ์ต่างๆ มีหลากหลาย เนี่ยดูด้านบนนะ ใครหาเฟิร์นอยู่ เฟิร์นเขาแกะ เฟิร์นหูกวาง เฟิร์นสไบนาง เฟิร์นอะไรมากมายอะ แลนอ่านชื่อไม่หมดอะ เฟิร์นทั้งนั้น อันนี้หน้าวัวหัวใจ หน้าวัวหัวใจ ร้านนี้จะเป็นโกศล นี่คืออะไรอะ สวยจังเลย เดี๋ยวอ่านชื่อก่อน นี่ เบญจมาศเงิน แคระ อ๋อ เบญจมาศเงิน เขาออกดอกผู้ชม นี่ดอกของเขา นี่ต้นนี้ไม่ออกดอก นี่แต่งเป็นบอนไซสวยมาก เห็นไหมคะ ประดับประดาด้วยหิน อันนี้เบญจมาศเงินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสน เป็นสน แล้วร้านนี้กุหลาบทางร้าน กุหลาบ กุหลาบสวยๆ กุหลาบเลื้อย ดอกใหญ่ดอกเล็กมีหมด อันนี้เป็นกุหลาบนำเข้า สีสดสด สวย สวยจังเลย อุ้ยนี่ดอกอะไรอ่ะ อ๋อ สักกะเมน มีชื่อของเขา อันนี้กุหลาบเวียดนาม อันนี้เขาชื่อดอกอะไรคะเนี่ย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles> สวยอ่ะ
สวยค่ะนี่
เนาะ
หนูวันนั้นเห็นเขาซื้อไป
โห สวยมากเลยอ่ะ
เขาน่าจะแบบว่าเหมือนไปใส่แจกันใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
สวย
แล้วเป็นไม้นำเข้าหรือเปล่าเนาะ
ใช่ใช่ค่ะน่าจะ150วันนั้นนะคะ
ใช่ไหม อ๋อ 150 บาท
สวยค่ะ
อันนี้กุหลาบเวียดนามเนาะ
ใช่ค่ะกุหลาบเวียดนามแต่ถ้าใส่ด้วยกันเยอะๆก็สวยเนี่ยสวยมากเลยค่ะ
อืมสวยอ่ะ เนาะ สวยจริง สวยจริง แค่ดอกจิ๋วเดียวดอกเล็กแต่ว่าสวยงามดูผู้ชม
ใช่ค่ะ มันเป็น ไม้นำเข้าไง
อ๋อ
สวยมาก
นี่เป็นไม้นำเข้าเนาะ
ค่ะ
โอ้ยสวย หน้าหนาวนี่มาเดินตลาดเนี่ยดอกไม้สวยมากเลยนะคะ
สวย ใช่ใช่ค่ะคือหน้าหนาวดอกไม้มันจะได้
มันเป็นฤดูกาลเนาะ และอันเนี้ยเขาเรียกดอกอะไร
สวย
มันเหมือนกล้วยไม้ดินบ้านเรา
อ่าอันนั้นหนู
ใช่ไหมคะ <chuckles> โอ้ยสวยหลงไหลอะดูสนสิสนสีทองผู้ชมนี่ ดู คาเมเลีย คาเมเลียสวยๆ ต้นเล็กต้นใหญ่ โอ้ยหน้านี้ฤดูนี้ไม้สวยจริง ๆ เลยผู้ชมดูสิ อย่าลืมแวะมาชมกัน Garden Center นี่ มีสามสีนะคะเนี่ยมีสามสี สีแดงสด ตอนนี้ตลาดต้นไม้นะคะ จะเต็มไปด้วยต้นคริสต์มาสดอกคริสต์มาสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ประดับเช่นเดียวกันด้านในก็จะเป็นสนสนมีหลายชนิดมากเลยอะเต็มไปด้วยสนสายพันธุ์ต่างๆ คล้า ตรงนี้ก็จะเป็นคล้า แก้วสารพัดนึก นี่พยับหมอก ตรงนี้ชื่อพยับหมอก อันนี้เดซี่ พริก นี่เห็นไหมคะพริก เนี่ยทานได้ด้วยนะ เป็นไม้ประดับที่ทานได้ ตอนนี้มีหลายสีด้วยนะคะพริก ส่วนร้านนี้จะเป็นสับปะรดสี ร้านนี้สับปะรดสีทั้งนั้นเลยนะคะ สับปะรดสีนี่เขาชอบหน้าฝนหรือเปล่าคะบางฤดูเรามานะ สวยมาก สวยมากเลย ด้านหน้าก็จะเป็นเฟิร์น เฟิร์น วันนี้แลนแลนพาผู้ชมมาอยู่ที่ตลาดต้นไม้ Garden Center นะคะ อยู่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะผู้ชมค่ะท่านใดผ่านไปผ่านมานะคะ อย่างที่บอกค่ะ อยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกขาเข้า ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต 500 เมตรนะคะ ท่านใดจะมาก็สามารถปักหมุดมาได้ ปักหมุดมาได้ ตามแลนมาได้นะคะ ถือว่าเป็นทางเลือกให้ท่านได้มาเดินตลาดต้นไม้หลาย ๆ ที่ของอำเภอบางใหญ่นะคะ วันนี้ก็แลนก็มาถ่ายทำให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมเพื่อเป็นทางเลือกนะคะ Garden Center นะคะอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี เราจะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันรับชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ